แก้วขมิ้น10 บาท นี่ไง ดอกแค20 บาทเนาะเอาไปตำส้มตำได้เลย30 บาทนะ หมูสะเต๊ะ10 ไม้60 20 ไม้120 30 ไม้180เดี๋ยวเรารอดูเขาส่ง
ดูดูดู ปึ๊บเขาจะใส่ไม้ เขาจะส่งแบบนี้ โอ้โห สุดยอดเลย
ฮะนี่เหรอ เมี่ยงกีบบัวของแปลกอะ
นี่ บ้านเราไม่มี
ปาด
บ้านเราไม่มีจริง
บ้านเราไม่มีใหญ่ขนาดนี้
ใช่ใช่ไม่
ปฏิโถไปอย่างทำไมถุงมันใหญ่แท้
เมี่ยงกลีบบัวบ้านเราไม่มีกิน บ้านเราไม่มีกลีบบัว
อ่ะพี่แต้วยกดิถุงนี้ราคาเท่าไหร่
มี50มี100ค่ะลูก
ปาด
เล็กๆไม่ใหญ่
ใหญ่ไปถุงเท่าไหร่นะใหญ่ๆเงี้ย
200
200สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ตลาดน้ำลำพญา แถวๆนครปฐมนะ ตลาดน้ำลำพญาตั้งอยู่ตำบลลำพญาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม เปิดเฉพาะวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลาตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ การเดินทางไปตลาดน้ำลำพญานะคะ ก็วิ่งจากถนนสายปิ่นเกล้านครชัยศรีมุ่งตรงสู่จังหวัดนครปฐมพอถึงพุทธมณฑลสาย 4 บริเวณสะพานลอยเข้าสู่ศาลายาให้เลี้ยวขวาขึ้นสะพานนะคะ และขับตรงไปผ่านมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา แล้วเลี้ยวซ้ายผ่านหน้าว่าการอำเภอพุทธมณฑล พอถึงสถานีตำรวจพุทธมณฑลแล้วให้เลี้ยวขวา ขับรถตรงไปอีกประมาณ 24 กิโลเมตร ก็จะพบวัดลำพญาอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ก็ถือว่าเป็นตลาดน้ำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศที่คึกคัก มีผู้คนมากมาย มีของกินอร่อยให้เลือกสรรอย่างถูกใจแล้ว ยังมีสถานที่อื่นให้เดินเที่ยวชม เป็นวันหยุดที่คุ้มค่าจริงๆนะคะ ถ้าได้มาเที่ยวชมตลาดน้ำลำพญาแห่งนี้นะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณเพียงสัก 40-50 นาทีนะคะ ยิ่งตลอดเส้นทางที่มาตลาดนะจะมองไปด้วยริมสองฝั่งถนนก็จะพบเห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในแถบย่านนี้นะคะ มีทุ่งนาไร่สวนเรียงรายสลับกันไป ซึ่งส่วนใหญ่ชาวบ้านแถวนี้มักจะมีอาชีพทำการเกษตรปลูกพืชผักผลไม้ ถือว่าเป็นการเดินทางในวันหยุดที่แสนประทับใจแก่ฉันเป็นอย่างมากนะคะ เมื่อเข้ามาถึงตลาดน้ำวัดลำพญาแล้วนะคะ ความประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่สัมผัสคือบรรยากาศการค้าขายที่คึกคักเป็นกันเองมากมายนะคะ ก็จะมีแม่ค้าจำนวนมากมายที่ตั้งอยู่บริเวณริมเขื่อนชายแม่น้ำในเพ มีของกินมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารคาวหวาน อาทิเช่นปลาเผาทอดมัน ของหวานก็มีมากมายให้เลือกไอศครีมกะทิก็มี ขนมกระเบื้องก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีของกินให้เลือกกินเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็อิ่มอร่อยแน่นอนนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีบริการล่องเรือนำเที่ยวชมลำแม่น้ำนครชัยศรีนะคะ สนใจนั่งเรือรับลมก็ซื้อตั๋ว ลงเรือกันเลยนะคะ ตลาดน้ำลำพญาเดิมลำพญาเป็นชื่อของหมู่บ้านในสมัยที่ยังเป็นอำเภอบางปลา มณฑลนครชัยศรีนะคะ ที่ได้มีประวัติเล่าไว้ว่าในสมัยรัชกาลที่ 5 นั้น พญากรมท่าได้ทำการขุดคลองบริเวณท้ายตลาดในปัจจุบันเพื่อให้จับจองที่นาให้ชาวบ้านมีอาชีพเกษตรกรรม แถวนี้จึงได้มีชาวบ้านและแบ่งกันเป็นสองกลุ่มคือชาวมอญที่อพยพมาจากสามโคกในสมัยรัชกาลที่ 3 ตั้งบ้านเรือนอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำคอยทำอาชีพการเกษตร และชาวจีนซึ่งอยู่ตั้งบ้านเรือนอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำ จะทำการค้าขายบริเวณนี้ลำพญาจึงกลายเป็นตลาดอยู่คู่กับชุมชน แห่งนี้มานานนับกว่า100 ปีนะคะ ซึ่งฉันเองก็ไม่เคยได้มีโอกาสไปเลยสักครั้ง วันหยุดนี้ฉันจึงขอเดินออกไปนอกกรุงเทพหน่อยนะคะ ขอเดินเที่ยวตลาดน้ำแห่งนี้กันสักหน่อยไป เดี๋ยวเราไปชมตลาดน้ำกันดีกว่าค่ะ
ทอดแล้ว ห่อ ข้าวมา นี่โอ้โหนี่ไง เรือป้านีหมูสะเต๊ะโอ้ ขายเป็นลำเป็นสันเลยโอ้ นี่เห็นไหม นี่ดู
เอาทอดมัน 40 50 60ค่ะ 40นะ เอา40จ้ะราดน้ำจิ้มเลย หมูเต๊ะ หมูเต๊ะขายไงจ๊ะ
ค่ะไปด้านบนเลยค่ะ อันนี้เป็น10ไม้60อันนี้20ไม้120ค่ะพี่
นี่นะ หมูสะเต๊ะ10ไม้60 20ไม้120 30ไม้180โอ้
เอา20ไม้จ้ะ
กลับบ้านค่ะนี่คะ
กลับบ้านจ้ะ
เดี๋ยวเรารอดูเขาส่ง เราดูขั้นตอนเขาส่งนะดู ปึ๊บเขาจะใส่ไม้นะ เขาจะส่งแบบนี้โอ้โหสุดยอดเลย
ต่อมานะคะ ตลาดน้ำวัดลำพญาจึงริเริ่มสร้างเป็นตลาดน้ำให้แก่คนทั่วไปได้รู้จักนะคะ โดยความร่วมมือของ สภาวัฒนธรรมตำบลลำพญาวัดลำพญาและชาวตำบลลำพญา เพื่อส่งเสริมอาชีพให้ชาวบ้านในท้องถิ่นได้เกิดมีรายได้เพิ่มขึ้น นอกจากนั้นยังจัดตั้งให้เป็นแหล่งชุมนุมสินค้าเกษตรกรรม หัตถกรรม สินค้าพื้นเมืองต่างๆ และอาหารราคาถูก ที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ
ตลาดน้ำวัดลำพญาอยู่แถวๆบางเลนนครปฐมนะ ใครที่ไม่เคยมาก็สามารถมาหาซื้อ กับข้าวได้นะจะเป็นแบบอาหารขายซะมากกว่านะ ผักขายถูกมากๆเลยนี่มีปลามีอะไรด้วย มะม่วงอกร่องโลละ20 บาท6 โล 100โอ้โห
เอานั่นแหละเอาตามเขานั่นแหละแต่ว่าเลือก6 โล 100
6 โล 100ปลาเดียวขีดละ20 บาท แพ็คละ100ใช่ไหม จ้ะ ปลาได้ข้าวหมากมากินด้วยจะเมาไหมเนี่ยวันนี้ สวัสดีค่ะตอนนี้ Rungfa พาเที่ยวพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดน้ำลำพญา แถวนครปฐมนะ มีอาหารขายเยอะแยะมากมายนะ เป็นตลาดแบบโบราณอะ ของขายเยอะมากจะอยู่ริมน้ำเลยนะ เขาบอกว่ามีผักขายเยอะแยะมากมายเลยผักถูกมากๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูผักกันสิ ส้มโอก็มีกองละ100กองละ80เลือกกันใหญ่เลย เนี่ยเลือกกันใหญ่เลยเนาะ นะ ใครที่แบบว่าผ่านมาทางนี้ก็สามารถแวะมาซื้อได้นะ แวะมาหาซื้อหาทานเนาะกับข้าว ซื้อกับข้าวก่อนกลับบ้านนะ
มันแรงน้ำไง
มีที่ให้ทานอาหารด้วยเนาะถ้าเกิดใครที่แบบไปเที่ยวแวะคาเฟ่มาแล้วก็แบบเที่ยวเหนื่อยแล้วก็สามารถแวะมาหาซื้อกับข้าว ไปทานที่บ้านได้แล้วก็จะมีที่นั่งให้รับประทานอาหารเนาะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ใครที่ไม่ได้มาเที่ยวตลาดน้ำวัดลำพญาก็สามารถมาดูได้ที่คลิปวิดีโอของ Rungfa พาเที่ยวนะจ๊ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ตลาดน้ำวัดลำพญา
หวานครับ
ไป เดี๋ยวเราเดินไปด้านใน เขาบอกว่าตลาดเนี่ยผักขายถูกมากๆเลยเห็นไหม โอ้สามารถก็20 บาทเนาะ อันนั้นคืออย่างกะ
กระจับ
กระจับ กระจับ กินไปทำไมคะ อร่อย
เขาควาย
<laughs> มีส้มเขียวหวานขายอยู่นะ60 บาทเนาะแพ็คใส่ถุงเรียบร้อย อันนี้อะไรเอ่ย ถั่ว
และต้ม
ถั่วและต้มถุงละ20 บาท มีห่อหมกปลาช่อนด้วยนะธรรมดา35พุงปลาก็45 บาท มีน้ำผึ้งป่าขายด้วย150 บาทอู้ไม่แพงนะ มีขนุนขายด้วย60 บาทนะมีไข่เค็มด้วย40 บาทไข่เค็ม มะม่วงขาย20 บาทนะ สับปะรดหัวละ30 2 หัว50หวานๆนี่ไงผัก20 บาทอ่ะ กวางตุ้ง20 บาท คะน้าก็20แก้วขมิ้น10 บาท อันนี้ไม่ค่อยจะบ้าห่อฟางเท่าไหร่นะ <laughs> เยอะมาก อันนี้มันจะมีผสมเรียบร้อยแล้ว ไว้ตำส้มตำได้เลย30 บาทเนี่ย ตลาดน้ำวัดลำพญาก็จะมีของขายเยอะแยะมากมายเห็นไหม ส่วนมากจะเน้น20 บาททุกอย่างเนาะปลาทูก็มีนะ35 3แพ็ค100ส่วนมากจะเน้นผักเนาะขายผัก ส่วนมากจะเป็นชุดละ20 20โอ้ของขายเยอะมากมายเลย ตลาดน้ำลำพญา เดี๋ยวเราก็เดินเรื่อยๆอู้ โอ้นี่กำละ25ผักกูด กำละ25ผักกูดเนาะ ผักแมว20 บาท ผักแมว ข้าวหมาก6ห่อ50 บาท
ค่ะ นี่ของแปลก
เป็นสีก็มี เมี่ยงกีบัวของแปลกอะ
นี่ บ้านเราไม่มี
ป๊าด
บ้านเราไม่มี
บ้านเราไม่มีใหญ่ขนาด
ปฏิโถไปทางแล้วไม่ถูกมันใหญ่แท้
กลีบบัวบ้านเราไม่มีกิน บ้านเราไม่มีกลีบบัว
อ่ะพี่แต้วยกดิถุงนี้ราคาเท่าไหร่
มี50มี100ค่ะ
ป๊าด
เล็กๆไม่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ไป ถุงเท่าไหร่นะใหญ่ๆอย่างเงี้ย200จะกินเป็นไหมเนี่ย
กินเหมือนกับเมี่ยงคำใช่ไหมคะอ๋อเมี่ยงคำแต่เขาใช้กลีบบัว
เหรอ สุดยอดเลย
ปลูกเองด้วยค่ะไม่ฉีดยาเลย
อ๋อ เมี่ยงคำลำพูน โอ้โห เป็นโอท็อปเลยนะสุดยอด
อย่างนี้ชุดเท่าไหร่คะ
50 บาทจ้ะ
นี่เหรอ100เหรอ
ตายตายตาย ถุงนี้ไม่ใหญ่มาก200เองนะโอ้ถุง
ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะปลูกเองทำเอง
ฟ้าแจกจริง
ดูเมี่ยงคำเขากลีบบัว
กี่บัวจริงๆเนี่ย บัวแดง
เอาไหม เฮ้ยของแปลกไอ้นี่200ไอ้นี่100นี่เขาปลูกเองทุกอย่าง
100
นี่ก็100เหรอคะ ดูสิ
สองแบบก็100
อ๋อ ผสมกัน
น่ารัก
บ้านเราไม่มีกลีบบัวน่ะเนาะ
เออ ไปมีปลาสลิดด้วย นี่ใครจะปลูกบัวมั่งบัวสามสี
มีอ่างบัวจังเลย
ปลาทอดยังไม่ได้ทอดอันนี้ทอด จานละ100อุ้ยเอามา เอาสักจานหนึ่ง 100
ซื้ออาหารไปฝากลูก
โอ้ซื้อไปให้แมว นั่นก็จะไปกินเอง
กินเองก็ได้ค่ะ อันนี้
ข้าวอะไรนะ
ข้าวสาลีนี่ไง
เหรอ หันป้ายมาดิ
ข้าวสาลีค่ะ
ข้าวสาลี40 บาทโอเคเอาไปให้แมวกิน ไป ได้เวลากลับบ้านแล้ว มาตั้งไกลได้อันเดียวเนาะ <laughs> ได้ปลาสลิด <laughs> แพ็คหนึ่ง100นะ ไป เป็นไงมั่งสนุกไหมทริปนี้เราก็มาพาท่านผู้ชมหาซื้อกับข้าวนะตลาดน้ำวัดลำพญานะใครที่ชอบซื้อกับข้าว ซื้ออะไรไปทำเงี้ยนะก็แวะ ซื้อได้นะ ผักขายเยอะมากมายเลย20 บาทอ่ะ ส่วนมากจะถุงละ20 บาท20 บาทนะ3 อย่าง50 บาทเนาะราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ กลับบ้านแล้วเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่อง Rungfa พาเที่ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ ไปบ๊ายบายบ๊ายบาย รวบรวมของ
อะไร
งบ1,000ยังเหลืองบ1,000ยังเหลือ โอ้ดูพี่ตู่ดิ อันนี้อาบน้ำเพิ่งเสร็จหรือว่าไงเนี่ย
ร้อน
ร้อนอ่ะโอ้โหน้ำตกกำลังไหลเลย ขายมาละลาย
โรงเรียนไม่ไงแต่กินเบิด
ที่บ้านไม่เคยมีใช่ไหมผักบุ้ง
อันนี้ก็10 บาทค่ะ
10 บาทอุ้ยทำไมถูกจัง
นี่30ค่ะ
โอ้ งบนี้
ขนมเนี่ย20 บาทได้3อย่าง
โอ้โหไม่เกิน200ใช่ไหม
กี่ร้อยแล้วก็ไม่รู้
<laughs> ไปเรากลับ ขาละ20 บาท
20 บาทแล้วขาเนี่ย
โอ้ขาละ20 บาทด้วยเนี่ยเออ นี่ไง
ขายแล้วก็ไปขาย
โอเคนะ มองนะจ๊ะ1 2 3 1 2 3โอเคค่ะ